ผมจะ ลองประเมินดูนะ ลองวาดภาพดู ถ้ามันจะเกิดรัฐประหารอีกครั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นก่อน
ครับ
อย่างแรกที่สุดก็จะเกิด hate speech หรือการใช้ข่าวลวง หรือการใช้คำที่ทำให้คนเกลียดชังกัน
ครับ
ตราหน้านักการเมืองพรรคการเมือง ให้ประชาชนเกลียดชังกัน เพราะอย่าลืมจะมีรัฐประหารต้องมีข้ออ้าง แล้วข้ออ้างที่ใช้มาทุกสมัยก็คือบอกนักการเมืองก่อนว่านักการเมืองทุจริต
ครับ
ใช่ไหมครับ ต้องสร้างปีศาจขึ้นมา เพื่อจะรองรับ ความชอบธรรมของการทำรัฐประหาร เพราะฉะนั้นจะต่อต้านรัฐประหารขั้นแรกต่อต้าน hate speech อย่าให้คนเกลียดชังกันเอง อย่าให้คนชิงชังกันเอง อย่าให้คนอยู่ในสังคมอย่างไม่ไว้ใจอย่างหวาดระแวงกัน นี่คือขั้นแรกถ้าสกัดตรงนี้ได้ ประชาชนไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่มีรัฐประหาร ไม่มีข้ออ้าง อย่างแรก อย่างที่สองก็ต้องเข้าใจว่ารัฐประหารอาจจะมารูปแบบอื่น รัฐประหารเงียบ รัฐธรรมนูญชุดนี้คือพูดตรงๆคสช.นี่วางแผนไว้หมดแล้วว่าจะสืบทอดอำนาจ
ครับ
อาวุธในการเอาอำนาจคืนจากประชาชนไม่ได้มีแค่รถถัง มีรัฐธรรมนูญ ยุทธศาสตร์แห่งชาติก็เขียนเอง กรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติก็ตั้งเองกกต.ก็ตั้งในสนช.ชุดนี้ปปช.ก็ตั้งในสนช.ชุดนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ตั้งในสนช.ชุดนี้ อะไรอีกลืมเยอะไปหมด นะครับ คุณประยุทธ์ก็ไปตั้งคุณประวิตรที่ไปตั้งสวเพื่อจะมาตั้งคุณประวิตรกลับมาอีกนะคือทั้งหมดเนี่ยมันวางแผนไปเลยเพราะฉะนั้นอาจจะมาในรูปแบบอื่น เช่นในนามของตุลาการภิวัตน์อาจจะกลับมาอีก เช่นในการยุบพรรคการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบคสช.อาจจะกลับมาอีก
ครับ
ดังนั้นกดดันองค์กรอิสระผมคิดว่าต้องบังคับต้องทำให้องค์กรอิสระเนี่ยทำยังไงดีจะพูดใช้คำว่าอะไรให้ยืนหยัดในหลักนิติรัฐให้ได้ถ้าองค์กรอิสระยืนหยัดในหลักนิติรัฐไม่ให้ได้นะครับ
ครับ
บ้านเมืองไม่เดินมาถึงจุดนี้
อืม
นะครับสุดท้ายถ้าจัดการอะไรไม่ได้แล้วเกิดรัฐประหารจริงๆพูดให้ชัด
เออ ทำยังไง
เกิดรัฐประหาร เวลาเกิดรัฐประหารเนี่ยเนติบริกรคือนักกฎหมายที่ไม่มีจรรยาบรรณที่ไม่รักประชาธิปไตยแล้วไปรับใช้กับเผด็จการทุกยุคสมัยจะออกมาก่อนเลยวันนี้รัฐาธิปัตย์อำนาจรัฐาธิปัตย์เป็นของคณะรัฐประหารเรียบร้อยแล้ว เขาจะพูดคำนี้ก่อน ถ้าผู้ถืออำนาจรัฐาธิปัตย์ขนาดนั้นไม่ยอมล่ะ ถ้าพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนัดประชุมเปิดสภา
ครับ
วันถัดไปเลย
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
รัฐาธิปัตย์จะอยู่ที่ไหนวันนั้น ปัญหาคือที่ผ่านมาเมื่อเกิดรัฐประหารนักการเมืองไม่สู้ให้ประชาชนสู้